สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ มาปลูกต้นไม้กันวันนี้นะครับผม ชวนชมเป็นต้นไม้ดอกไม้ดอกที่สวยงามนะครับผมชวนชมนะ ความเชื่อของการที่ใครปลูกชวนชมไว้หน้าบ้านแล้วสวยนะครับผม เชื่อกันว่าลูกสาวจะขายออกและได้ราคาที่ดี อันนี้พูดราคาพูดศัพท์แบบชาวบ้านนะคะ วันนี้ผมซื้อชวนชมมาไว้ประมาณ 5 กระถางแล้วครับผมตั้งนานแล้วเนาะเนี่ยกระถางอย่างเงี้ยซื้อมากระถางละ200เป็นชวนชมดอกสีต่างๆนะครับผมพันธุ์ต่างๆผมก็จำไม่ได้ตั้งแต่ซื้อมากระถางละ200เนี่ยดอกซ้อนสวยมาก แล้วคราวนี้เขาขยายออกเติบโตแล้วคราวนี้ด้วยความที่ชวนชมเขาต้องใช้กระถางเตี้ยแบนแบบนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็ถ้าเป็นกระถางปูนมังกรอย่างเงี้ยจะดีนะครับเขาจะได้เย็นเนาะ ผมก็เลยต้องมาเปลี่ยนกระถางชวนชมวันนี้เปลี่ยนแค่5ต้นนะครับผมพามาชมวิธีเปลี่ยนกระถางชวนชมแล้วก็ดูลูกๆครับผมยามเช้า อันนี้บรรยากาศยามเช้าเนาะที่ไร่นะครับผม เปลี่ยนไปแล้ว2กระถางสีต่างๆผมก็จำไม่ได้แต่สวยครับผมชวนชมเป็นไม้ดอกที่ทนแดดแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็อยู่ได้นานแล้วก็ความหมายดีเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะครับผมที่ทุกคนควรปลูกนะครับผมวันนี้ไปเปลี่ยนกระถางมาเปลี่ยนกระถางชวนชมกันกับผมนะครับผมนี่ออกสีนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วอ่ะ ต่อไปนะครับผมวัสดุปลูกชวนชมนะครับผมตำลึงไม่กวนพ่อวัสดุปลูกชวนชมเลย ก็จะมีกระถางนะครับผมดิน นะครับผมง่ายๆเลยกรรไกร เนาะมาเริ่มกันเลยนะครับผมลำดับแรกเลยนะชวนชม ตำลึงทำไมกวนพ่อออกไป ก็ช่างชอบใช้ความรุนแรง นี่ครับ ผมลองต้นกระถางก่อนนะครับผมกับดินประมาณนี้ดินปลูกต้นไม้ก็ซื้อได้ทั่วไปครับผมต้นละ10ถุงละ10 บาทนะ แล้วก็มาเอากระถางเก่าแบบนี้ที่มันไว้ไม่เอาค่ะต้นไม้พ่อทำไม ผมก็เปลี่ยนลากออกมาก่อน ลากออกมาจะเห็นได้ว่ารากเก่าเขาเนี่ย เขาเป็นแบบนี้ผมจะเคาะดินเก่าออกนะครับ ผมจะเอาดินเก่าออกแล้วจะให้มาดูรากกันว่าเป็นยังไงเนาะ ชวนชมเขาจะเป็นต้นโคนโขดที่สวยนะครับผมพยายามอย่าให้เขาสูงมากเนาะ แล้วนี่เลยเสร็จแล้วปุ๊บรากที่เป็นมาอย่างเงี้ยผมจะตัดออกเพื่อให้เขาแตกรากใหม่นะครับผมแล้วก็ให้โคนมันสวย ไอ้โคนอันนี้ความชอบ ของผมนะครับผมก็ทำแบบนี้สไตล์ผมวิธีปลูกถูกผิดเนาะใครมีวิธีปลูกอะไรที่แบบถูกต้องก็แนะนำมาได้นะครับผมก็จะปลูกของผมแบบนี้ในสไตล์ของผม อันนี้ เราก็จะตัดเล็มรากทั้งหมดออกก่อนนี่ เล็มรากเล็มราก เล็มราก ตัดเล็มรากทั้งหมดออกเพื่อให้เขา มีรากใหม่ขึ้นมาและแข็งแรงกว่าเดิมนะครับผมแล้วเราเปลี่ยนไซส์กระถางด้วยเนาะแล้วเขาโคนเขาจะได้สวยนี่ผมเอาเล็มรากเก่าออกหมดเลย แบบนี้ ง่ายๆครับมีกรรไกรตัด ตัดอันนี้ผมไม่เอาปูนแดงทานะฮะคือลงกระถางเลย บางท่านก็จะใช้เอาปูนแดงทาก่อนนะครับผมอันนี้แล้วแต่เทคนิค ได้รูปทรงแบบนี้มาแล้วนะครับ ผมจะไม่ปัดข้างบนออกเพราะว่าผมพยายามจะให้เขาสูงหน่อย ผมจะแต่งพุ่มเดี๋ยวค่อยแต่งนี่เอาลงแบบนี้เลยครับผมในกระถางในแอเรียแบบนี้มาดูใกล้ๆครับ ในแอเรียแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาดินโปะไปเลยเฉยๆค่ะ ง่ายๆเลยนะครับ เอาดินโปะไปเลยเฉยๆง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยวเอาดินใช้ดินอีกก่อนใช้ดินประมาณกระถางหนึ่งดินประมาณแค่ถุงเดียวครับเพราะด้วยความที่ชวนชมเนี่ยเขาเป็น ต้นไม้ที่โคนสวยเนาะใครเลี้ยงโคนได้ใหญ่ๆสวยๆครับผมมัน ถ้าพูดถึงตามท้องตลาดมันก็พูดถึงราคาดีอะประมาณนั้น ต้นใหญ่ๆโคนสวยๆอันนี้ฟอร์มแต่ละ อันแล้วแต่คนชอบ แต่ชวนชมนี่เป็น ดอกไม้ดอกที่เป็นไม้มงคลนะครับผมที่เชื่อกันว่าปลูกไว้หน้าบ้านแล้วใครมีลูกสาวเนี่ย คือลูกสาวจะสร้างชื่อเสียงแล้วก็ขายได้ราคาดีประมาณนั้นอาจจะได้แต่งงานกับผู้ชายที่ มั่งคั่งเลี้ยงดูเขาได้ประมาณนั้น ราคาชวนชมออกดอกสวยเนาะชวนชมเป็นไม้ดอกที่ชอบแดดมากนะครับผมเป็นชอบแดดมากยิ่งเจอแดดเยอะไม่ตายค่ะยิ่งออกดอกเขาไม่อย่าเอาเขาไปไว้ในร่มนะครับ เขาชอบแดดมากผมปลูกไปจ้าผมก็จะกดลงนิดนึงเพราะว่าด้วยความเขาเปลี่ยนกระถางใหม่เผื่อเขาล้มเพราะมันไม่มีอะไรที่ค้ำยันเขาไว้ ก็ใส่ไปไม่เยอะเท่าไหร่รอน้ำลดแล้วดินมันก็ลดลงไปอีกพอลดน้ำลงไปได้แล้วครับหนึ่งกระถางแบบนี้ หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้ก็หันหน้าโชว์แต่อันนี้กิ่งนี้ผมก็อยากตัดออกเพื่อให้แตกใหม่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะขึ้นมาเกะกะไหมเสร็จแล้วฮะสองกระถางตรงนี้ ตอนนี้ปลูกต้นไม้กันค่ะ พามาดูวิธีปลูกชวนชมแบบง่ายๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปนะส่วนปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยทั่วไปเลยปุ๋ยต้นไม้สูตร20 20 20นะครับผมแรกๆก็ใส่หน่อยประมาณอาทิตย์ละ1 ครั้งนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ